จริงๆมันก็มีหลายส่วนนะพี่จูนนะ ที่ยังเป็นปัญหาอุปสรรคอยู่ ภาครัฐเนี่ยมีหลายหน่วยงานมากหลายกระทรวงมาก แล้วก็เรื่องของการ decarbonize เนี่ย มันเกี่ยวข้องนะครับกับหลายภาคส่วน แล้วก็ มันจึงทำให้บางทีเนี่ยภาครัฐแต่ละองค์กรเดินหน้าได้ไม่เท่ากัน ปรับเปลี่ยนได้ไม่เร็วพอนะครับ เรื่องของการที่จะ ออกกฎหมายใหม่นะครับ อย่างผมเนี่ยพยายามผลักดันกฎหมาย climate change เนี่ยอันนี้ก็ก้าวหน้าไปเยอะแล้วใกล้จะออกมาแล้วนะครับ แต่ว่ามันก็มีกฎหมายหลายตัวที่ต้องมีการ amend นะครับเพื่อจะรองรับไอ้บริบทใหม่ๆเนี่ยที่จะเกิดขึ้น แต่ผมเชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่าสิ่งที่จะไป drive การเปลี่ยนแปลงของภาครัฐนั้นเนี่ยรวมถึงภาคเอกชนและภาคประชาชน คือเป้าหมาย ถ้าเป้าหมายมันชัดนะครับแล้วมันท้าทายเนี่ย มันก็ต้องไป ส่งผ่านไปสู่การบังคับในแต่ละ sector นะครับพลังงานก็ต้องท้าทายมากขึ้น เรื่องระบบของไฟเรื่องของ smart grid ก็จะต้องมาให้เร็วขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามันไม่ได้เนี่ยคือภาครัฐก็จะไม่มีเป้าหมาย อันนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งแหละที่จะไป เร่งนะครับเพิ่มอัตราเร่งในการทำงานของภาครัฐให้มากขึ้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของ เอกชนเนี่ยตอนนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นบทบาทสำคัญ เมื่อก่อนเนี่ยตอนนี้เราเริ่มพูดกันว่าเอกชนต้องดู supply chain ด้วยนะครับแต่ตอนนี้มันไม่พอละมันมองข้ามไป across sector อีกนะวันนี้ผมยกตัวอย่างเช่น PTEP เนี่ย ไม่ได้ทำอยู่เฉพาะในส่วนของน้ำมัน แต่กระโดดข้ามไปทำเรื่องนาข้าว ทำเรื่องข้าวยั่งยืนกับเกษตรกร นะฮะแล้วถ้าเกิดว่ามันได้ emission carbon emission carbon credit มาจริงๆ ก็เอาไป offset ในกระบวนการของ PTEP ได้ คือผมต้องเรียนตามความจริงนี้ว่า ตอนนี้มันต้องใช้การทำงานที่ ร่วมกันทั้งหมดในการขับเคลื่อนจริง ๆ ไม่งั้นเนี่ยมันพาประเทศไทยออกจาก วงจรของฟอสซิลเนี่ยยากนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามวันนี้อยากจะหยิบยก ประเด็นหนึ่งที่อาจจะไปสนับสนุน SME ได้นะครับ ในส่วนของ เงินทุนระหว่างประเทศเนี่ยภายใต้อนุสัญญาเรื่องการเปลี่ยนแปลงสภาพจริงๆมันมีเงินทุนเยอะแยะมากมายนะครับเพียงแต่ว่าประเทศไทยเราไม่สามารถ tap in เข้าไปได้ เราไม่สามารถเอาเงินในรูปแบบของเงินบางประเภทมาใช้ได้ เช่นเงินที่เป็นลักษณะของ เงินกู้ดอกเบี้ยต่ำนะครับ concessional loan ที่อยู่ใน กลไกการเงินของ Green Climate Fund นะครับซึ่งวันนี้ต้องขอบคุณทาง KBank นะฮะเพราะ KBank ก็เป็นแบงค์แรก ๆ เลยที่ต้องเรียกว่าเป็นแบงค์เอกชนที่กล้า step out of comfort zone นะ เพราะว่าหลายแบงค์จะกลัวมากเรื่องของข้อมูลที่อาจจะมีการถูกตรวจสอบโดย Green Climate Fund ว่าถ้าคุณจะเป็นหน่วยปฏิบัติการของประเทศที่เรียกว่า Designated accredited entities ของ Green Climate Fund ที่จะเอาเงินนะครับเป็น blended finance เนี่ยเอาเงิน concessional loan ดอกเบี้ยต่ำมา blend กับเงินของแบงก์เอง แล้วสามารถที่จะให้เงินกับทาง SME ที่อาจจะมีความเสี่ยงสูงนิดนึงนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่สผ.เองก็ทำงานกับ KBank อยู่นะครับแล้วพยายามที่จะทำให้เห็นว่า ถ้าเราสามารถผลักดันให้ commercial bank เนี่ยสามารถเป็น DAE ได้นะครับมันก็จะเกิด ripple effect ว่าแบงก์อื่นก็จะเห็น นะตอนนี้มันไม่มีใครกล้าก้าวแรกก่อนนะวันนี้กสิกร ก้าวอยู่นะครับกำลังทำงานร่วมกันอยู่ก็ ตรงนี้แหละที่ผมเชื่อว่าก็จะเป็นอีกกลไกหนึ่งนะครับที่จะช่วยสนับสนุน SME นอกจากกลไกของภาครัฐนะครับที่พยายามจะเข้าไปทั้งเรื่อง incentive เรื่อง subsidy ต่างๆที่ผ่านมา แต่ว่ารูปแบบเนี่ยมันต้องเปลี่ยนไป มันต้องเป็น incentive กับ subsidy ที่สร้าง value แล้ว value นั้นเนี่ยมันต้องสามารถ sustain business ได้ นะครับไม่ใช่ให้ไปแล้วก็ใช้หมดไปแล้วก็ก่อหนี้เพิ่มนะอันนี้ก็มันก็คงต้องเปลี่ยนรูปแบบหลาย ๆ เรื่องเหมือนกันนะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่เราพยายามจะ bridging ไอ้ pathway ที่จะไปสู่ decarbonize economy แล้วก็ sustainability นะครับถ้าเรายังมี second thought นะฮะในเรื่องของ sustainability แล้วก็เรื่อง environment นะฮะ ผมเชื่อว่า ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือภาคเอกชน เรากำลังวางแผนที่จะล้มเหลวในอนาคต นั่นเป็นสิ่งที่ เราต้องเข้าใจ แต่สิ่งที่ผมอยากให้พี่จูนแล้วก็ท่านผู้ฟังทุกท่านเชื่อมั่นก็คือว่าภาครัฐ กำลังเร่งนะครับในการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหลายอย่าง แต่ภาครัฐเองหลายองค์กรก็มีขีดจำกัดหลายอย่างเช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้น กฎหมายก็ตามการบังคับก็ตามนะครับกลไกสนับสนุนก็ตามที่จะออกมาเนี่ย มันจะถูกดีไซน์ออกมาเพื่อให้ประเทศไทย แข่งขันได้ในเวทีโลก ไม่ได้ออกมาเพื่อฆ่า business นะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันถูกมองทั้งองค์กรใหญ่ องค์กร SME ด้วยนะครับแต่สำคัญที่สุดก็คือว่า เรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องทั้งโลก ไอ้เนี่ยมันแค่รัฐอย่างเดียวมันเดินหน้าไม่ได้ เอกชนก็ต้องเดินหน้าร่วมกับรัฐ และถ้าไม่มี consumer คือภาคประชาชนเป็นตัว drive จริง ๆ แล้วเนี่ยสำคัญที่สุดคือภาคประชาชน เรื่องนี้คงสำเร็จไม่ได้ อันนี้ก็ต้องฝากทุกท่านไว้ด้วยครับขอบคุณครับ